สำบายดี
บายดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง หาหน่อไม้มัน
ใช้หน่อไม้หน่อพวกใหญ่ๆนะ
ตายดิ
อืม อืม ปอดตะบ้องมันทางหลุมลงไง อืม โพดว่า หน่อใหญ่เนาะโพดมันโพดเนาะ อืม เห็นนี่บอลนั่นนี่กะ
มาน้ำเฮ็ดอยู่ในข้างหลังเพิ่น
เป็นตาอันนั้นได้อยู่บ่ไหมนะ
มาใช้เสียเลย
ปุ๊ เออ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  สายปีน
นี่นี่นี่จะพูดนี่สิกิน
ในสิได้คือบ่เห็น ปอต้อง คักอีหลีซะเนาะนะ
เออ
บ่เห็น <laughs> อาโกย ก็บ่สังเกตคือสิบ่เห็น หน่อทอยหยังน่ะ เหมือนกระป๋อมเนาะพุ่นเนาะแบนนะ อืม ตาสะออนหน่อไม้ หน่อว่าไง บรรยากาศห้วยห้องของบึงพุ่นลงไง คันว่าลงไปเออ อุ่นๆในจังหน่อยใครก็อยู่เทิงก็ว่าได้ ยามนะหาการเขียดการเขียดน้อยพุ่นลงไง เขียดทรายเขียดนั่นน่ะ มาแกงมาหยัง มาหมกผู้มกก็มกผู้อ้อมก็อ้อมผู้มัก นั่นก็มักผู้มักแกงก็มัก ก็เฮ็ดไป แต่ว่าเมนูมื้อนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้นะพวกเนาะ อืม ว่าเฮาสิเอาไปทางใดหรือว่า สิเฮ็ดกินอยู่ไสก็มารอลุ้นรอชมกันเด้อปะลุง อันที่แน่ๆก็สีเขียวๆปะลุงเอ้ย เอ้ บ่ลุงใบให้ซ้ำนี้ปะลุงเอ้ย อืม ไปบ้านเชียง ว่าเสียไปเฮ็ดอยู่ไสอยู่ไสก็ เราลุ้นเราชมกันเลยป้าลุงเอ้ย หน่อบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แหนงมัน
มันหน่อไม้ยาม
ฮะ
จะแนงหน่อไม้ยาม
แม่นป้าลุงเอ้ย ส่วนหลายก็แหนงมัน
หน่อไม้ยามแรงที่ยังพ้นยังพ้นยอดมัน
ยามพ้นยังว่ายอดมันป้าลุงเอ้ย อืม บรรยากาศเป็นไง หมุนมุ้ยไป อยู่แถว กอหน่อหมกกอหน่อไม้เป็นไง ก็พอได้บังแดดบัง พอได้บังลม หนาวดิ นุ่งเสื้อแขนสั้นเป็นไง ตอนอยู่เฮือนมันฝนบ่หนาวติ มาพี่มันอันนั้นติเนาะ
อืมอันนี้มันลม
มาพี่มันลมได้
ลมลมลม
อืม ว่าจังไดเบิดแล้วบ่
เลือดมาก่อนเลือด เข้ามาอีก
อืม
กดนี่ เลื่อนด้วยทง ตุ๊กตา
ว่าจังได
เอาของเราไป
ได้อีกแล้ว กอที่ กอใหม่ปลุงไง อืม
แมงมัน
นี่มันเนาะ
น้ำมันย่ามนี้แต่แนงเนาะ น้ำดู
มีแต่ มีแต่อันใหญ่อันเดียวหน่อเดียวเนาะ
แม่
มันเหลือเขาเขาแนมบ่เห็น หรือว่าช่วงนี้เขายังการน้ำหัวน้ำสวนบ่
มาน้ำหมดทันเหมือนที่เรามาหมดทันแล้วมัน มาหลัง
ผู้
ของเราเบิด
ผู้มานำหลังก็มีปลุงไง
อืม
บ่เห็นครับ
ไม่จะเลาะไปไหน
ก็นี่บ่เห็นบ่รู้ไง
เมื่อ
กลับบ้าน
เมื่อกลับไป เที่ยงหู
พอเฮามาสวยแล้วเนาะ
อืม
อือฮึ มาแถวหน้าแถวหยังเขาเจ้าบ่รู้ไง บรรยากาศยามเช้าๆสวยๆเนาะ ก็บ่เช้าและสวยเติบแหละ แดดลมเย็น เหมาะกับการอยู่ กองเฟืองนะบ่ลุงเนาะ หรือว่ากองฟางนั่นเอง อยู่แบบนั้นโอ้ย เย็นแบบมัน อุ่นคักผ้าห่ม ผ้าห่มบ่โตใหญ่ คันสิเอาโตโตมันผัด ยามมันร้อนโพดบ่ลุงเอ้ย เอาส่ำแบบพอดีพอดี พอหน่อใหม่กอใหม่แล้วบ่ลุงเอ้ย หาไปหามา ลางเทื่อผัด ก็แม่นกอเก่าลางเทื่อผัดแนมมาย่างไป บ่อนนั้นเห็นแล้วบ่เห็น ไปแล้วกลับมาผัดเห็น เห็นหาใหม่ อืม มาสรุปกันเลยว่าสิได้หลายหรือบ่ได้หลายเนาะ ก็พอแกงอยู่บ่ลุงเอ้ย ฮะ แต่ยอดใหญ่มาน่ะเนาะ ฮะ แม่นบ่ลุงเอ้ย พอแกงเลยเนาะ อืม มาหาแป๊บเดียวบ่ลุงเอ้ย
เขามาบ่ทันเขามาทัน บ่ทันเขาเนาะ เอาแล้วทำไง
ยังประมาณเที่ยงยังบ่ได้กลับอยู่ อยู่ประมาณเที่ยงยังบ่ได้อยู่ซ้ำนี่เนาะ ประมาณเที่ยงบ่แล้วยังได้ก็
มาก่อนเขาเขา
ใครแต่มาไวน้อยหนึ่ง
แล้วเขาเขา
ไปนำหลังหมู่เพื่อสิได้กินโอ้ย เทื่อก็บ่ทันกินหมู่ซ้ำนะเนาะ เทื่อก็บ่ทันกินหมู่หมู่เอาไปก่อน ไผมือไวแล้วแม่นได้นะ ก็ต้องไวให้เป็นถึกที่ถึกทาง ไวแนวไวไวแนวหากิน คันไวแนวบ่ดีก็บ่บ่ปานใดแหล้วพุ่นไง
อืม
ต้องไวแนวให้มันดีเนาะ
ไปตัวมันสิขึ้นเหนือไปตัวมันบ่ได้คิด
ไวตัวมันสิได้
บ้านท่านเมืองเนาะ
แม่น อืมสิได้กลับแล้วพุ่นไงมาฮอดนี่ก็
อืม ถูกแล้ว
สิได้จบคลิปเนาะลุง
แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่ลูกน้อง ขอบคุณหลังหน้าสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่